สวัสดีครับ วันนี้กับผมจะมานำเสนอโครงงานนิทานอีสปเพื่อเด็กตาบอดนะครับสำหรับสื่อชุดนี้เกิดจากการที่กับผมได้จัดการเรียนการสอนใน สอง กลุ่มสาระนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษและวิชาคอมพิวเตอร์ ก็เลยได้นำเอาความรู้ทั้ง สอง กลุ่มสาระนะครับ มาบูรณาการกันใน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคือชุมนุมภาษาอังกฤษนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ เกิดการเรียนรู้นะครับ ก็คือชุมนุมภาษาอังกฤษเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนนะครับ ดังนั้น อยากจะให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ให้ครบทั้ง หก ขั้นนะครับของ Bloom Taxonomy นะครับ ก็เลยใช้กระบวนการโครงงานนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการ จำนะครับ เข้าใจนำไปใช้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ และก็ มีการสร้างชิ้นงานนะครับ ครับก็จะใช้กระบวนการของโครงงานนะครับ ซึ่งในการกระบวนการของโครงงานของนักเรียนนะครับ ก็จะใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ พี ดี ซี เอ ก็คือการขั้นแรกก็คือการแปลนก็คือการออกแบบ ก็จะมีการออกแบบ ให้นักเรียนเนี่ยได้ออกแบบวิธีการกระบวนการของว่าโครงงานเนี่ยทำก่อนนักเรียนทำอย่างไร มีการวางแผน มีการแบ่งงานกันอย่างไร ต่อไปก็คือในขั้นดูนะครับ ก็จะมีการสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ ซึ่งในการสร้างชิ้นงานก็จะมีการ ทำแบบกระบวนการกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันนะครับ โดยการคิดหัวข้อโครงงานขึ้นมา แล้วก็ให้คะแนนหัวข้อโครงงาน โดยคิดวิเคราะห์ว่าชิ้นงานที่เรียนทำเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับ ตัวเองและก็สังคมอย่างไร ดังนั้นเมื่อได้หัวข้อโครงงานมาแล้วให้นักเรียนได้ให้คะแนนหัวข้อโครงงาน แล้วก็จัดทำมา ซึ่งหัวข้อโครงงานที่นักเรียนให้คะแนนสูงสุดก็คือโครงการนิทานอีสปเพื่อเด็กตาบอดนะครับ ดังนั้นเข้าเข้าสู่ขั้นดูเนี่ยนักเรียนก็จะมีการแบ่งงานโดย การจัดทำนี้ทำด้วยโปรแกรม PowerPoint บูรณาการ ไอ ซี ที นะครับ ก็จะมีทั้งการตัดต่อด้วย Photoshop แล้วก็การแปลงไฟล์นะครับ เมื่อหลังจากที่เราได้ชิ้นงานของนักเรียนเป็นนิทานอีสปมาแล้วนะครับ เราก็จะมีการแปลงไฟล์เป็นด้วยโปรแกรม Format Factory นะครับ หลังจากนั้น นะครับ นักเรียน ก็จะสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ โดยในการจัดทำชิ้นงานนั้นนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะ บันทึกเสียงนะครับ เพราะว่าการเล่านิทานนั้นนักเรียนจะต้อง เล่าแบบทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะ บันทึกเสียงนักเรียนจะต้องมีการทำ storyboard นะครับ ก็คือ เขียนคำอ่านเพื่อเช็คความถูกต้องถูกต้องนะครับ ในขั้นเช็คของระบบ พี ดี ซี เอ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเช็คความถูกต้องตรวจสอบความถูกต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่การ ประประเมินผลนะครับ ก็คือนักเรียนจะนำเสนอต่อครู หลังจากที่นักเรียนนำเสนอนะครับ ในการประเมินผลนั้นครูจะใช้กระบวนการของการให้คะแนนแบบมิติสัมพันธ์ ก็คือคะแนนแบบ rubric score นะครับ ให้กับชิ้นงานนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนประเมินค่าว่าผลงานที่นักเรียนทำนั้นมีคุณค่าเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนให้คะแนนแล้วประเมินผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นงานของนักเรียนก็จะมีการเผยแพร่นะครับขึ้นสู่เฟซบุ๊กนะครับซึ่งทำจะทำขึ้นเป็นชมรมจิตอาสาเสียงสวรรค์เพื่อเด็กตาบอดนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยได้อัพไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์เสียงสำหรับเด็กตาบอดเนี่ยคือใช้เสียงอย่างเดียวนะครับเราก็เลยแปลงไฟล์ด้วยโปรแกรม Format Factory แล้วก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปไว้บนเว็บฝากไฟล์นะครับก็คือ Media File แล้วก็โปรแกรม โฟร์แชร์ เว็บ โฟร์แชร์ นะครับแล้วก็อัพเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำลิงก์ไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจเด็กชุมนุมชมรมเสียงสวรรค์เพื่อเด็กตาบอดนะครับเราก็ มีการให้ บุคคลภายนอกนะครับได้เข้ามาศึกษาวิธีการนะครับในการจัดทำเป็นสื่อให้เขาได้ร่วมสร้างสื่อร่วมกับเราและก็เผยแพร่ในเว็บไซต์ครับผม